สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนู Braten Rinderbraten นะคะก็จะเป็นเนื้อนะคะเอามาทำซอสเนื้อนั่นเองนะคะ เป็นสไตล์เยอรมันอีกแล้วนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าแม่บ้านคนไหนยังไม่เคยลองทำลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะคะอร่อยมากค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะเราก็จะมีเนื้อนะคะเราจะเอาเกลือนะคะโรยเข้าไปที่เนื้อก่อนนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะเพื่อที่ก่อนที่เราจะไป ทอดนะคะ หลังจากนั้นนะคะถ้าใครชอบก็ใส่ได้นะคะอันนี้เป็น มัสตาร์ดนะคะถ้าเกิดใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องนะคะสำหรับบ้านเรา เราชอบมากนะคะเราก็เลยต้องเอา มัสตาร์ดทาก่อนนะคะ เราก็ทาให้ทั่วเลยนะคะมัสตาร์ดทั้งสองด้านเลยนะคะตามที่เราชอบเลยนะคะ หรือด้านเดียวก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกค่ะ เราทาด้านเดียวดีกว่าเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเราจะต้องผัดเนาะ โอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเป็นทำการ ผัดกันก่อนนะคะทอดนะคะ เริ่มด้วยนะคะเราก็จะใส่ Butterschmalz นะคะแต่ว่าใครจะใส่น้ำมันดอกทานตะวันก็ได้นะคะสามารถที่จะใช้ได้เช่นกันค่ะ ก็ให้ Butterschmalz ละลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่พอมันร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ ให้มันอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะได้ รสของเนื้อมันออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กลับด้านเลย นี่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะพอมันได้สีอย่างนี้แล้วนะคะมันจะได้ รสของเนื้อแบบแท้ๆออกมาเลยนะคะต้องให้ได้สีแบบนี้นะคะ หลังจากที่เนื้อเรา สีสวยแบบนี้แล้วนะคะเราก็เริ่มเอา พวกแครอทแล้วก็เครื่องเคียงของเราลงไปผัดได้เลยนะคะ ลงไปผัดรวมกับเนื้อเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดนะคะ ให้เขาดูเหมือนจะ ดูสุกๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็คนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่โรสแมรี่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ใบกระวานนะคะ พริกไทยแล้วก็ กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนสักหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่โตมาเต้นมาสนะคะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่น่าจะได้2ช้อนโต๊ะแล้วค่ะ หมดพอดีเอาให้หมดเลย เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ผัดเขาให้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซุปไปเลยนะคะ น้ำซุปเนื้อนะคะ อันนี้ หลังจากที่ใส่น้ำซุปเนื้อแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำซุปเนื้อเสร็จนะคะ เราก็ใส่น้ำองุ่นได้เลยค่ะนะคะ น้ำองุ่นสักประมาณ 500 ml นะคะ เสร็จแล้วปิดฝาไว้ค่ะ1ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ พอเนื้อนุ่มแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนื้ออันนี้ที่เราตุ๋นไว้เนี่ยเอาออกมานะคะ เพื่อที่จะ กรองทำน้ำซุปนะคะ เอาเนื้อออกไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็ทำน้ำซุปต่อเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำซุปที่มีผักที่เราตุ๋นไว้นะคะ กรองเอาน้ำมันนะคะ แล้วก็ บดนะคะ บดพวกนี้ค่ะ บดผักให้ละเอียดเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ เนื้อของผักนะคะ เอาเป็นน้ำซุปไปด้วยนะคะ จะอร่อยมากค่ะ ตรงนี้นะคะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำแบบนี้เลยนะคะ ก็จริงๆแล้วบางคนเขาจะ เอาให้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเราเอาแค่นี้พอเนาะ เพราะกินกันแค่2คนนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำต่อกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เนยไปสักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้มันดู เหนียวเหนียวหน่อยนะคะ ก็ใส่ไปสักนิดนึงนะ ก็คนจนเนยละลายนะคะ น้ำเขาก็จะดูเหนียวเหนียวน่ากินหน่อยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานขนาดไหน และอร่อยมากด้วยนะคะ วันนี้ เพราะเราชิมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแม่เป่งล้านวิวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ